ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป Battle วันนี้นะครับผมนะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการกลับมาจาก deck ที่เราเคยมีแล้วไม่มีแล้วกลับมามีอีกแล้วก็คือ Neo Nectar นะผมเป็นทางนี้เป็นสาย Musketeer เนาะ Legion นั่นเองครับ
อืม
กับ Royal Paladin นะครับผมก็จะเป็นสายอ่า Thing Saver Exiv นะครับที่เป็นของใหม่
อืม
ในช่วงนี้นะไม่ก็ไม่ใหม่นะ
ไม่ใหม่แล้ว
เล่นมาสักพักแล้ว โอเคมามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ
เฮ้ยใหม่สิ เอ็ม ซี จี กำลังมาเอ้ยไม่ใช่เอ็มบีที
ในวันถ่ายในวันถ่ายนะ ในวันถ่าย
เออ
เอ็ม บี ที กำลังจะออกแล้วเราก็คืนนี้มานั่งรอซื้อ เอ็ม บี ที อยู่ที่บ้านก่อนแล้วก็ไปที่ร้าน
มีป่าวะ
เก็บสองครับ
ไม่พ่อหนุ่ม แม่สาวน้อยอยู่บนมือเข้าไปก่อน
พอหนุ่มผมยาว
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วใช่ไหม
เออ
อ่าตัดตัด
เป็นแม่สาวน้อยไปกัน
ก็ Neo Nectar ครับหลังจากห่างหายไปนานจากช่องเราเนาะ นานมาก
เคยอัดหรือเปล่าวะ
เคยเคยเคยพ่อหนุ่มผมยาวไง
อ๋อ วัวไปขายตอนไหนไม่รู้ลืม
โอเค ไอแฟนเล่นแฟนเล่น
เออหมายถึงหมายถึงเอาไปขายตอนไหนวะ ลืมชิบหาย
เขา turn จั่วมาอ่ะไหลจบครับ
เจนจวด กูว่ากูน่าจะ ไรอ่ะสิบเอ็ดไอ้สิบสอง
เข้าเข้าเข้า
ผ่านแล้ว
ไม่มีอะไรเข้า turn จั่ว เอ่อ ride call เก้าพัน
ห้า
สิบสี่
โนกาด
เช็คคิ
เดี๋ยวพี่เอเวอร์ เอาแวนดี
อ่ะฮะจบ turn
เออแต่ต้นเกมไม่มาเลย
ตัวเกมเราเอาตัวปลายเกมมา
ไม่ใช่อะไรมาเราไม่มี ข้าง
ตายตายตาย
เช็ค ผ่านละ
ชี้ด้วย
อืมมันไร
เข้า turn จั่ว
โอ้ ไม่มีก็ได้
อืมเอาตีแค่นี้สิบสี่
สิบเก้าได้หนึ่ง
ไม่มีไม่มี
จั่ว
ยังไงยังไง
ลงไปเช่นเนาะ
อือฮึ
ช่างมังกร ตี
เท่าไหร่
สิบหก
สิบหก
อืม
อันนี้เป็นสิบเก้าที่หนึ่งได้เนาะ
อือฮึ
ได้ สองได้สองได้ หมื่นห้า
พาแวนสแตน
อือฮึ
พาแวนเข้า
ฮะยังเข้าอีก
แกร่งวะล่ะ
เออแกร่งแกร่งแซนดอ อ่ะไลท์ไลท์
โอ้โหเจียนเลย
อืม
เจียนเลยเชื่อผมเจียนเจียนอย่างเดียว เจียนมัน
เจียนไม่ได้ โอเคอาตีแค่นี้แหละอ่ะสิบแปด
สิบแปดอืม วินเต็ดวอล
อ่ะฮะ น่าจะมิด สองได้มีละ
มิดละ
อีกใบหนึ่งไหมอ่ะกี่ใบ
ห้าแล้ว
สี่ห้าโอเค เช็คหนึ่งมาอีกแล้วเช็คสอง จบจบจบอืม
หันเนาะ ได้ดอก ตั้งไว้ก่อนเลย
อือฮึ
ชิกเนี่ย หนึ่ง สอง สาม อ่ะหมื่นสองไปคู่
อือฮึ ยังไงต่อยังไงต่อว่ามา
โอเคใช้ skill ตัวเองแซก
อือฮึ
ใบหนึ่ง
retire หนึ่งใบอ่าเปิดสี่ใบป่ะ
อ่า เปิดห้า
เปิด ห้า
skill van เปิดห้า
หาสามไม่ใช่ ไอ้ skill ตัวเริ่มไม่มีอะไรเหรอ
มีมีมี
บอกว่า
ความหนึ่ง
อ๋อแต่ไม่ได้ใช้ใช่ไหม
อืม ใช้ไม่ได้ผมไม่มีแดมไหน
อ๋อมี dam เดียว
แซกไปเฉยๆเนี่ย
อืม
ไม่ใช่อะไรอยากเก็บ
อือฮึ
อยากเก็บหรืออยากจั่วก็ไม่รู้นะ เก้าพันสิบแปดสิบแปดบวกสามยี่สิบเอ็ด vanguard skill ก่อน
อืม
เมื่อตี van
อือฮึ
ไม่ต้องคิดนะ
อืม
หนึ่งสองสาม
อืม
อ่ะ กับเรียงใต้ล่างและได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ
อืม
อ่ะของหมื่นห้าพี่
พี จี ไป พี จี
อ่ะตี van บวกตัวเองด้วยวะบวกป่ะ ต่อหน้าทั้งหมดอ่าบวกตัวเองด้วย
อ่าอ่าเข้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 า
โอเค ก็เช็คครับเช็คคันเช็คไม่มีอะไรอยู่แล้วโอ้โห
จบเนาะ
trigger ผมน้อย
stand draw
ยังไม่ได้โม่อะไรเลย
มันก็มีวิธีเล่นของมันนะ เอาไงดีวะ
ไรใหม่
สาม
จัดเอาดอยัดโซน
มันให้เลือกได้สองสายสายไหนดี
ไปเลยวะ
ซีซีเลย
อ่ะ
ตรงนึงคอก่อน ซี
อืม
อืมเก็บอันนี้ออก คู่ แล้วก็ skill ตัวนี้ด้วยกับตัวนี้ความหนึ่งเหมือนกัน คนละหนึ่งคนละหนึ่งนะ
นะฮะ
ก็เป็นหา Blaster Blade หนึ่งตัวกับเกตอะไรก็ได้หนึ่งตัวที่เป็น Seeker
อ๋อลุกได้สองรอบเนาะ
อืม
ตีได้สองรอบไม่ใช่ลุกได้สองรอบ
เอ้ย Master Blade สิ วางผิด Blaster Blade อืมแล้วก็ตัวอะไรตัวหนึ่งก็ได้เป็น Seeker
อืม
ก็เมื่อกี้เก็บตัวนี้ก็เอาตัวนี้ออกมาอ่าตรงนี้ก็ได้เอ้ยไม่ต้องตีหมื่นดิ นี่เอาโอเค
นึกว่าจะหาหมา แสดงว่าหมาน่าจะมีตรงนี้ หมาจ๋าประมาณนี้
อืม เก้าพันข้าง
แต่แต่ต้องกับมัน ไม่
อ่ะสองหมื่นแปดแวน
ไม่การ
หนึ่ง สอง skill นี้ก่อนนะครับ
ครับ
โจมตีฮิตนางหงาย dam หนึ่งแล้วก็เก็บหนึ่ง
เออผมลืมเช็คขึ้นมือขอโทษ
อ่าเก็บไหนดีวะแป๊บนึงดูก่อน จะเนี่ยไม่ไม่อันนี้เก็บหนึ่ง แล้วก็จั่วหนึ่ง
อืม
แล้วก็ skill Thing Saver นะครับความสอง ทิ้งสองหนึ่ง อืม เอ่อ สอง
อืม
โซสาม หมดพอดี นี่นะ
อืม
แล้วก็ ride ปรับเด็ก
ชึบ อ่ะใช้ skill เก็บจั่วไปแล้วใช่ไหมเก็บจั่วไงครับ
อืมเก็บเก็บไปละ
ลืมลืมมอง
ยี่สิบสองมัน
สามหมื่นหนึ่งสองได้
หนึ่ง สองพลังข้าง
อ่ะ
จั่วหนึ่ง สองหมื่น สองหมื่นหนึ่งวัน
ปล่อยปล่อย
อือฮึ จบจบจบ
เข้าวันจั่ว สแตนครับ
อือฮึ
ไป skill ไป
อืม retire หนึ่งตัวอ่า
ไม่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  retire skill stand
อ๋อ skill stand มันใช้ตอนไหนก็ได้เหรอ
ใช่
ผมจะไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับไอ้ clan ผู้หญิงเนี่ยผมส่วนใหญ่ผมเล่นอัศวินนะครับ
อัศวินเกย์นะที่เป็นเกย์ใช่ไหม
นะส่วนใหญ่จะอยู่กับชายเยอะไม่ใช่
ชายรักชาย
ก็ไม่ใช่ไม้ป่าเดียว <laughs> ใช่ไหม
ออกจะน่ารักไออันนี้มีเทคบวกสามพันแล้วนะ
Legion ก็บวกสามพันอยู่แล้วแหมมันก็สับ deck เหมือนกันแหละตอน Legion อ่ะ
จริงไหมเนี่ย
อืม
อ๋อลืมบอกไปตัวนี้ดีอย่างหนึ่งคือ
เออ
ถ้าเรา Legion อยู่อ่ะบิ๊กแบงต่อยมาถือถือเป็นการที่มันตายนะ
เออ อืมทำไมอ่ะ
ความหนึ่งแล้วไอ้นี่ได้
ไอ้นี่อะไรล่ะไอ้นี่คืออะไรล่ะ
เปิดสี่ได้เปิดสี่หรือเปิดเท่าไหร่วะใช่ไหมเปิดสี่เออ unit นี้ตก
เออ
drop zone ไม่ได้โดน
เออ
retire แล้วตก drop zone ความหนึ่ง
เมื่อตอนที่ถูกตีเหรอ
ถูกตีหรืออะไรก็ได้ <laughs> มันไม่ได้บอกว่าจะเปิดไกล
อ๋อ
เย็นดีไหม
ไม่เป็นไรโดนแวนก็ไม่โดนมันไง
สองสาม สี่
หืม
เสียงเมดมากๆเลยไม่ใช่เด็กตัวเองเลย
อืม
พวกกูไม่ได้เป็นคนจัด
<laughs>
รอ full option ก่อน รู้เรื่องรู้เรื่อง
โอเคตัดตัดตัด เออถ้าเห็นสลิปอย่างเงี้ยมันใช้งานแข่งใหญ่ไม่ได้นะครับนะนี่ใส่เฉยๆนะ
จ้ะ คนละค่ายกัน
ใช่นั่นโคนามิ
แล้วเนี่ย
คินาโมเอ้ยจะบ้าเหรอ มูชิโรสนะครับ
อ่าไงได้ไอโซก่อนโซก่อนโซก่อนลืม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  โซสอง
ไหนแดม
สองเลือกหายไป ซีเรียสอะไรเยอะ อ่ะแล้วก็ skill ตัวนี้ตก drop zone
อืม อืม
ความหนึ่ง
ตัวไหน
นี่ไงตัวเริ่มไง
อ๋อตัวเริ่มโอเค
ทับมาเมื่อกี้เปิดซี ออนมาหนึ่งใบชึบ
จริงๆมันต้องไอ้ก่อนเจียนไหมอ่ะเองเองคออ๋อทำหลังเจียน
อะไรทำหลังเจียน
เออ
โอ้ยอุตส่าห์ลงทับหลังเจียน
หยิบไปหยิบมามองงงหมดแล้วเนี่ย
เด็กสับทั้งวันนะผม จะกลายเป็นเด็กหมูสับ
คลิปอาจจะนานหน่อยนะครับนะก็โทษคนเล่นนีโอไปแล้วกันนะ
เฮ้ยอะไร ไม่เกี่ยว ผมมาซื้อข้าวเหนียวไก่ให้แม่ เปิดกี่ใบวะสี่ใบแวนอยู่ในสภาพรีเจียนแซกหนึ่งเปิดสี่
อ่ะฮะ
เลือกครอหนึ่งใบจากสี่ใบง่าไงแดมด้วยโอ้โหโคตรเมฟ
เอาเลยเต็มที่
เฮ้ยมือผมบางผมอยากได้มือ
อยากได้มือตัดมือทิ้ง
โซสองไงแดมสองครับ
อือฮึ
เราจะไม่ใช้ skill van ลงทับ
อืม
อ่ะใน turn นี้ van ประกาศ Legion ตัวนี้ได้เทคนะทั้งสองตัว
อืม เฮ้ยมัน
เหมือนเดิม
มันไม่เห็นไม่ใช่เหรอ
ใน turn ใน turn เหมือนไอเนี้ยเหมือน
ไอ อ๋อไอออก
เออเหมือนออฟเหมือนออฟ อ่าสิบแปด van เก็บสามก่อน
สิบแปดแวนใช่ไหม
หนึ่งสองสามเรียงไว้ใต้ deck
อือฮึ
เนี่ยจัวหนึ่ง
อ่าสิบแปดแวนอ่ะ
ไม่เอา
เข้า
สองแปด
เขาเลย
โอ้พลังข้างจัวเนี่ยได้มือจริง
อือฮึ
stand พลังข้าง
อือฮึ
สิบสี่เก็บอีกสามครับ
สิบสี่
ใช่จัวหนึ่ง ขออีกห้าพัน
เอาไปห้าพันห้าพัน
สิบแปดเก็บอีกสามครับ
สิบแปดที่ไหนบวก trigger อีกยี่สิบสาม
trigger เออใช่ยี่สิบสาม
แวนเนาะ
ใช่จัวอีกหนึ่งครับ
โอกาสโอกาส ห้าพันคี
อุ้ย drop zone ผมหายหมดแล้วผ่าน
stand stand มา เด็กๆโกดอ อืม
เหี้ยอะไรของคุณนี่
ลง พลัง
อ่าฮะ
ลงพลังบวกหกพัน
อ่ะ มือนี่อะไรของกูเนี่ยไม่ได้จั่วเลย
อ่ะซัดเลยสองแปดแวน
สองแปดเนาะ
อืม
วิ่งเต็ดบอก
อือหือ อืม
อ่าสองหก
อืมฮึ พี จี อีกสองใบ สามหนึ่งหนึ่งได้
หนึ่งได้
สองได้ บาร์เปล่า พี จี
ปลาของพีจีนะ
เออ
อ่ามิด
ในยุคนี้ยังปา พี จี ได้นะ ถ้าเป็นยุคภาค G จะปาไม่ได้นะครับเพราะว่า
ใช่ครับ
พี จี ต้องคอจากมือเท่านั้น บินเนาะ
ครับผม
หนึ่ง สอง skill skill อ่า เขาสองครับ อ่า ทิ้งสอง หนึ่ง สอง โซสาม แล้วก็ ride
ไม่ได้ trigger อะไรเลยใช่ไหม
ไม่ได้ แล้วก็ skill ตัวนี้ เมื่อ van เข้าสู่สภาพ legion เขาหนึ่ง ไหนจะ burn ก็ต้อง burn ให้หมด อืม เป็น นี่แหละอะ จะเรียกนะ เพราะมันจะบอกว่า van เข้าสู่สภาพ legion นี่มันเข้าสู่สภาพ legion อีกรอบหนึ่ง
ใช่ใช่
เป็นเทคนิคอย่างงี้มันเป็นเทคนิคแหละแต่มันกิน dam ก็เลยไม่ค่อยมีคนทำกัน
ไม่ทำด้วยซ้ำบางบางที
ใช่ อะ
ไม่น่าทำนะทำไมจะมารีดกองแข่งกันนีโอพี่เก็บเด็กได้เหรอเนี่ย
ได้ เก็บเด็กกลับบ้านเลย
เซฟ
อ่ะเก้าพันก็ต้องตีเลียอยู่แล้วจะเสพทำไม
เหมือนกันด้วยนะสองข้าง
อ่ะตีแวนสองสอง
สองสองโถพี่ทำไมดูถูกผมอย่างนี้
อืม เท่าไหร่แล้วสามหนึ่ง
มิด
สามมิด เช็ค
สองหก
หนึ่ง สอง
โถ
ข้างนี้อ่ะอ่าโคตรเยอะ
เข้ามาเถอะ
โอเค จบ
จั่ว
มันบวกสามพันไปสองครั้งด้วย
คืนของเล่นเหรอดีไหม มาดูของครับแมบ ดูน่าเก็บกันเนี่ย
อือฮึ ไม่รู้สิ ก็ไม่รู้สินะ
ไม่น่าเก็บ อยากขายกล้องมากกว่า ยัดเข้าโซ่เปิดซี
อืม
ไม่เอ้ยยัดเข้ากอง เออนี่
อือฮึ
สี่หมื่นมาก็ยังโอเค
อือฮึ
สับติ๊กสับติ๊ก
แบบเด็ก แบบเด็ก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 
สามพันสามพัน
อ่ะฮะ โอ้โหพุ่ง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 ของเขาแรงจริงว่ะ
มังกรไงสลีปเป็นมังกร
ใช่
ความจริงไม่ใช่เลยหรอกไม่ถนัด <laughs> สลีปนี้
ไม่พอดีมือใช่ไหมล่ะ
เออไม่พอดีมือ อ่ะแค่นี้พอดีกว่าแป๊บหนึ่ง
อืม
สแตนกูไปกี่ใบ อุ้ยน้อยโอ้สิบแปด
สิบแปด อืม แป๊บนึงนะ
นะ สองแปดสองได้ป่ะ
พี จี ไป
ไม่มีอะไรสแตนพลังคะ
อืม
ตีแวนสิบสี่
สิบสี่ของห้าพัน อันนี้เท่าไหร่
สิบเก้า
อืม
อ่ะขออีกหมื่น ผ่านแล้ว
สแตน บอล
ไขกล่องไม่มันเลยอ่ะ
เจียน
เจียนก็
หนึ่ง สองสาม
กะเอาเด็กเอาไตเองใช่ไหมเนี่ยฮะ
ฮะ
กะจะเด็กเอาไตเองใช่ไหม
เอาเติมมือไง ฮิวมันไม่ออกสักใบเลยไม่เห็นเหรอ
ลุ้นดิพี่วันหลังต้องมีแล้ว
อ่ะ
พี่รู้อะไรไหมพี่ผมไม่มี
หนึ่ง สอง
ผมไม่ได้ใส่คริ
สาม ได้อยู่ อ่ะนี่นะ
หมาสี่ตัว
มาสี่ตัว
เก็บไปเถอะบัตเตอร์เบดหมดเปล่า
ไม่หมด นับอยู่
ครับอยู่ดีเกือบเกือบหมดกองกันนะเปิดเจ็ดเจ็ดเจ็ด
นับอยู่นับอยู่นับอยู่ ไม่มีคีไม่คีรอบนี้ไม่มีคีตัวไม่เต็ม
อ่าฮะ
อืม
ไม่มีคีแต่คีมาผมก็ตายห่าอยู่ดีพี่
นี่เป็นเท่าไหร่วะหนึ่งสองสาม
สามเก้า
ไม่ถึงไม่ถึงอ่า
ก็สามเก้าหก
ไม่ถึงสองกว่าเอง สองหกสองสองเก้า
นิด
ฮิวพลังข้าง หมื่นห้าเลย สอง อ่าทีเดียว
ตัวยังไม่มา
อือฮึ
ความ ความหนึ่ง
อือฮึ
ไป
เก็บใต้กองเปิดสี่
เฮ้ยไม่อยากเปิดเจอเองเลยเว้ย อยากได้มันไลท์มากกว่า
มีการสับเด็กบวกทุกตัว ที่บวกได้
ห้าพัน พอเสร็จไลท์ออกมาเป็นอัปรอส
เอาบรอสไม่ใช่แล้วคนละเด็กแล้ว
บูม
คนละเด็กแล้ว
พลังพลังอ่วม
โอเคมา
บวกบวกพลังยังโหด
อืม
ข้างไหนไม่ต่างกันเลยสิบแปด เก้าพันเก้าพัน สองหมื่นแปด
เข้าเลย
โอ้ไม่มีคีย์แล้วสแตนพลังข้าง
ก็ไม่มีคีไงถึงเข้า
สิบสาม สแตนมาทุกรอบ
เอาพีจีไป วัดฮิวเลยครับสุดท้าย
ตี
ฮิว
เอ้ย
เอือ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 
ผ่านแล้ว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 
แป๊บนึงขอเก็บนี่ก่อน สแตนครับ จบ
ไม่มีคีย์ผมก็โล่งไป
เขาสองครับเสิร์ชทริกเกอร์
อ่า ไถเลียผมไหม ไม่ไถด้วยโอ้โหโชคดีด้วย
คี trigger ออกมาประมาณเอ่อสี่สามใบที่เหลือ trigger หมดเลย
เนี่ยที่กลับไปอยู่นี่หมดแล้วเนี่ยอยากอยากไอ้นี่มากเลยอ่ะเจียนกลับมากเลยอ่ะ คือตอนนี้เจียนกลับไม่ได้เนี่ย
เฮ้ยอันนี้ต้องอยู่นี่เออ
เออเฮ้ยไม่ไถโอ้นึกว่าจะนึกว่าจะไม่ไถเลียนึกว่าจะใจดีกับผม
ข้างข้าง
ตีไข่ผมเสร็จไข่ไม่ได้
ตีตีเนี่ยตัวสับมาตัวสับตัวสับ อ้าวแวนอ่า แป๊บนึงนะสามหมื่น
โอ้โหเจ็บเองหมดแล้ว สองสามสามเบอร์ใช่ไหมมิดละ
เออ
แอม
เว้นเนาะ หนึ่งยังออกอีก ชี้พลังข้างหมื่นหกสองชี้ แวนเอาลงมาแวนเลยครับรีเจนบวกสี่พันเป็นหมื่นจบจบจบ
อ่าฮะ ขึ้นมาสักทีเลย ทำไร
อือฮึ
หรือแค่ แซก
อืม เปิด
เปิดไฟ
แข่งกับเด็กเอาเอา ใครจะเอาก่อนกัน
บอกเลยจังหวะเนี้ย จังหวะเนี้ย การส่งได้จะตาย แซกเอาเอาดิ เปิดอีกสี่ ลงหมด
อืม
มือเหลือ
สาม
สามใบ
อืม
วู้กาดเราไม่พอหรอก หรือเปล่าวะ แค่สองหมื่นเอง คุ้มหมูวะ ไม่คุ้ม งั้นเอาแค่นี้ดีกว่า ให้มันแรงสักข้าง
ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่
สองหนึ่งโถขอหมื่นห้าขอห้าเพิ่มมาตั้งห้าพันเนี่ยมือสามใบเนี่ย
โอ้ แต่เพิ่มต้องห้าพัน
เออเนี่ย
เติมได้แค่นี้
คิไม่มีสแตนมีสามใบเอาดิ
อ่าทิ้งพีจี
อ่ะตี
เข้าเลย เดี๋ยวก็ฮิวอีก
ไม่คิวแล้ว
ไม่หิวไม่หิวจบแล้วจบแล้วก็จบแล้วครับการต่อสู้ระหว่าง
จะคิวยังไงว่าดอทิกเกอร์วืดเลย
Neo Nectar กับไอ้ Royal Paladin นะเนี่ยก็ดูดิ บอกแล้วว่าเธอได้ trigger
เหลือทิกเกอร์อยู่แล้ว
นะครับก็เรียกได้ว่าตอนนั้นเราไม่ได้ทำเนาะเพิ่งไม่ได้ทำตอนนี้ครับ Neo ก็เป็นอีก deck นึงแหละที่ตียื้อไปเรื่อยๆได้นะครับและ deck ก็ค่อนข้างเอายากเหมือนกันนะ
อ่าใช่เพราะถ้าผมจะเอาผมก็คว่ำหนึ่งแค่นั้นเอง
เพราะมันมันมันเก็บได้ครับมันเก็บอ่า normal unit ได้นะครับ
ใช่ใช่
คือเมื่อกี้ก็คือต้องการจะรีด trigger แหละเอาตรงๆใช่ไหมแล้วก็รอคู่เจียนขึ้น
ใช่
แต่คู่เจียนไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นเจียนมาเจียนมาตัวหนึ่งประมาณเนี้ยอยากได้พอ
นะครับ ใช่
trigger ไปอยู่ใน drop ไปแล้วขึ้นมือตอนจั่วไปแล้ว
ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับวันนี้เนาะก็สนุกสนุกเนาะก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามถ้าชอบกดไลค์ติดตามกด Subscribe นะครับผมแล้วฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand และ TRAP Channel นะครับผมจะมีคลิป Battle ดีๆอย่างนี้ไม่หลุดแน่นอนครับผมสุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้นห้าผู้หนุนช่องเราเพจเราอย่างเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปผมสวัสดี